สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารของแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และหนุ่มนนกุลชานนท์สันตินธรกุลมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่หลายๆคนนั้นจับตามองความสัมพันธ์สำหรับนนกุลชานนท์สันตินธรกุล และแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เพราะทุกครั้งที่ฝ่ายชายได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก็ชัดเจนมาโดยตลอด ที่ก่อนหน้านั้นบอกว่าอยากแต่งงานกับพี่แอฟ และครั้งล่าสุดบอกว่าอยากสร้างครอบครัว อยากมีลูกแล้ว และล่าสุดหนุ่มนนกุลก็ได้มาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักในอดีต รักครั้งแรกและรักครั้งปัจจุบันกับแอฟทักษอรในรายการ Club Friday Show พร้อมกับเปิดใจประสบการณ์รักแรกที่เริ่มต้นเร็วและจบลงเร็ว และสไตล์การจีบสาวของหนุ่ม introvert และนนกุลยังได้บอกว่าตนเองเป็นคนที่ introvert มากๆ ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆ และนนกุลยังได้บอกว่าผมกินข้าวคนเดียวได้ ดูหนังคนเดียวได้ ถ้าเรารู้จักกันแล้ว เรารู้จักชื่อ สมมุติเจอเขาอยู่ไกลๆ และสมมุติห้องน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วเจอเขากำลังเดินมา ผมเลือกจะเดินอ้อม และเมื่อถามว่าเคยได้ซื้อหนังสือ How to Introvert มาอ่านไหม นนกุลบอกว่าหาอ่านจากใน Google โง่ๆเลย หนังสือสร้างเพื่อน และเมื่อถามถึงการจีบสาวของนนกุลเป็นยังไงบ้าง นนกุลก็ได้บอกว่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะเลย ก็พูดตรงๆ อย่างขอเบอร์ ผมก็จะพูดว่าขอเบอร์ได้ไหมครับ ถ้าถามว่ารักครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง นนกุลบอกว่าขอเขาเป็นแฟนโดยแบบง่ายๆ วันนี้ไปชายหาดก็เขียนเลยว่าเป็นแฟนกันนะ ผมเขียนบนทรายแล้วก็ส่งไลน์ไปให้เขา แบบว่าขอเป็นแฟนเร็วมาก หนึ่งอาทิตย์ หลังจากที่ได้รู้จักกัน และรักครั้งนั้นก็จบลงเร็ว และเมื่อถามว่าอกหักกี่ครั้งที่แบบเจ็บที่สุด อาการเป็นยังไง นนกุลบอกว่าก็มีโพสต์ลงใน ไอ จี ซึ่งในปกติผมจะไม่ใช่พวกประเภท ลงภาพดำๆในโซเชียลมีเดีย สาบานกับตัวเองว่าจะไม่เป็นแบบนั้นด้วย แต่ครั้งนั้นเหมือนกับว่าความรู้สึกของเราเขาไม่เห็นความสำคัญของเรา และถามว่าเจ้าชู้ไหม นนกุลบอกว่าคุยพร้อมกัน ห้าถึงหก คน อันนี้เคยมากที่สุด และเมื่อถามว่าความรักครั้งปัจจุบันก็คือเจอกันในกองใช่ไหม นนกุลบอกว่าใช่ จำได้ว่าพี่เขาเดินหน้าสดเข้ามา ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมพี่เขาสวยจังเลย ส่วนตัวพี่เขาสวยกว่าในทีวีซะอีก เรารู้สึกดีกับพี่เขา เราว่าเราชอบพี่เขา อยากรู้จักกับพี่เขา แต่ว่าไม่ใช่ในฐานะพี่ ซึ่งหลังจากที่ถ่ายละครเสร็จแล้วก็เลยชวนง่ายๆเลย ไปทานข้าวกันไหมครับ พี่มีธุระต่อไหม มีหนังเรื่องนี้ดูไหม ก็เข้าไปดูหนังด้วยกัน แล้วผมก็บอกว่า เอาเป็นว่าอยากรู้กันใช่ไหมคะ ว่านนกุลบอกกับแอปว่าอะไร เพราะฉะนั้นต้องไปฟังกันเต็มๆ ในวันเสาร์ที่ สิบห้า ในรายการ Club Friday Show เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ